สวัสดีชาวราศีพิจิก แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีพิจิกค่ะหนึ่งปีเต็มที่ผ่านมานะคะหนึ่งปีเต็มที่ผ่านมาดาวประจำตัวของท่านงึกงักงักอ่อนเปลี้ยเพลียแรง วิถีชีวิตของท่านก็ไม่ใช่ว่าจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงตามดาวนะคะทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป แต่ลักษณะของการที่ดาวอ่อนกำลัง อย่างเช่นท่านทำอะไรแล้วรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกเพลียบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ บางคนอาจจะจ่ายเงินมาก บางคนอาจจะเพียรพยายามทำดีแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นผล หรือบางคนอยากได้อะไรแล้วก็อาจจะไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ว่าท่านดาวประจำตัวท่านอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้วท่านไม่ทำอะไรเลย บางคนก็จะขี้เกียจหนักเข้าไปอีกนะคะเห็นสองอาทิตย์ที่แล้ว เด็กรุ่นจะสามสิบดาวประจำตัวพื้นดวงนะคะพื้นดวงอยู่นี่ แม่เลี้ยง แม่ยังดูแลอยู่ ไม่ยอมทำอะไร กินนั่งเล่นไม่ยอมไปทำงานทำการอะไรประมาณนี้ค่ะอันนั้นน่ะคือพื้นดวง แล้วก็พฤติกรรมมนุษย์มันมีหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่ดาวอังคารอยู่ตรงนี้แล้วมันเสื่อมเพราะว่าบางคนขยันขันแข็งในระดับหนึ่งแต่ด้วยคุณคุณสมบัติของดาวได้ตำแหน่งเสื่อมก็คือไปไม่ถึงไหนนะคะไปไม่ถึงไหน หรือบางคนทุ่มเทเต็มที่แล้วชีวิตไม่ได้ก้าวไกลเหมือนที่ต้องการอย่างนี้เป็นต้นแต่การเดินทางของดาวประจำตัวของท่านเนี่ยค่ะท่านเข้ามาตำแหน่งที่โดดเด่นแล้วอยู่ในเรือนที่ดีด้วยอยู่ในเรือนภพที่ดีท่านจะรู้สึกว่าชีวิตมันคึกคักคึกคืนรู้สึกว่าชีวิตมันเห็นลู่ทางเห็นช่องทางมันรู้สึกว่าชีวิตได้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือชีวิตสำเร็จสำหรับบางคนเลยชีวิตสำเร็จนะคะแล้วดาวตัวนี้คือดาววิริยะคือความเพียรถ้าเปรียบเสมือนเป็นบารมีไปเปรียบเทียบกับบารมีในพระพุทธศาสนาซึ่งคำว่าบารมีแต่ละตัวนะคะอย่างที่ฉันเนี่ยนำมาใช้ โดยที่คนอื่นเริ่มลอกเลียนแบบไปละ เพียรละชั่ว ตามหลักพุทธจริงๆนะคะคือเพียรละชั่วเราจะไม่ทำชั่วแต่เราก็เอาคำพูดมาว่าเพียรเพียรทำทุกคนมีหน้าที่ในการทำที่แตกต่างกันไปก็เพียรกันไปแต่ว่าความเพียรในครั้งนี้ค่ะมันก่อเกิดผล ก่อเกิดผลนะคะก่อเกิดผลให้ท่านเกิดความสำเร็จค่อนข้างสูง ยิ่งพื้นดวงชะตาของท่านดีๆนะ คืออย่าลืมว่าทุกคนมีพื้นวาสนาชะตาที่แตกต่างกันไป คือดาวที่เอามาจากวันเกิดนั่นแหละ มันคือผลสรุปการกระทำดีชั่วจากร่างเดิม นะคะ จากร่างเดิมมาร่างใหม่ เราก็ได้รับสิ่งนั้น แล้วของสิ่งนั้นก็จะส่งผลให้ร่างใหม่เป็นไปตามดวงชะตา ถึงแม้บางคนจะตรวจดวงมามากมายก่ายกองละ นะคะ ตรวจดวงมามากมายก่ายกอง ทุกคนเรียกว่า บางคนเป็นหมอดูด้วยซ้ำไป นะคะ ชีวิตก็ไม่ไปถึงไหน มันอ่านพื้นดวงชะตาไม่แตกหรือคิดเข้าข้างตนเอง คิดเข้าข้างตนเองเหรอ มันเป็นธรรมดาไหมอะคนคิดเข้าข้างตัวเอง ดิฉันยังคิดเข้าข้างตนเองเลย ก็ไม่แปลกใจที่คนทั่วไปก็คิดเข้าข้างตนเอง เพราะว่าสิ่งสูงสุดในศาสนาพุทธคือดาวพระฤหัสบดีคือปัญญา สิ่งสูงสุดในพุทธศาสนาคือปัญญา ดาวพระฤหัสบดีจะต้องอยู่ในที่เด่น หนึ่ง อยู่เรือนดีทักษะดี นะคะ อยู่ในมุมที่ส่งเสริม ยิ่งตำแหน่งเด่นๆ หมายความว่าท่านเหล่านั้นฝึกปัญญามามากพอแล้ว แต่ไปเปรียบเทียบกับหลักศาสนาพุทธ ซึ่งมีสิบปัญญา เออสิบบารมี ความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่แค่ดาวพฤหัสบดีอย่างเดียวแล้วจะบรรลุ มันไม่ใช่ต้องดูดาวทุกอย่างเป็นองค์ประกอบด้วยอะค่ะ นะคะ บางคนมีปัญญาบารมี แต่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นทานบารมีเสื่อม มันก็ไม่ได้ประกอบกัน นะคะ สุขทานบารมีการเงินการทองเสื่อมเป็นนิด จบด็อกเตอร์หาเงินก็ไม่ได้มาก อะไรอย่างนี้เป็นต้นเปรียบให้เห็นภาพนะคะ หรือเป็นเจ้าของบริษัท เป็นเจ้าของบริษัท บางคน เป็นเจ้าของบริษัทนะ โอ้ มากบารมีมากเลยไปไหนคนก็รู้จัก แต่ผมมีเงินติดกระเป๋า แค่หลักหมื่น หลักร้อยล้านนะ เจ้าของบริษัท ดาวศุกร์เสียค่ะ ดาวพฤหัสบดีเด่นนะ แต่ดาวศุกร์เสียการเงินการทองเนี่ยโอ้ ไม่เคยทำทาน ในดิฉันเอาไปเปรียบเทียบกับว่าคนเหล่านี้ไม่เคยทำทาน ไม่เคยทำทานมา ไม่แจกจ่ายไง เหมือนมีเงินก็เสพสุขซื้อความสุขใส่ตัวใส่ตนอย่างเงี้ย แล้วพอมาชาติปุ๊บเนี่ยโอ้อยากถูกหวยมันจะถูกได้ยังไง แบบอยากถูกหวยมากๆอย่างเงี้ยค่ะ คือถูกหวยมันถูกแน่แหละคนที่ชอบซื้ออะนะคะ ถ้าดาวไปเด่นก็ถูกมากแหละ แต่จะให้ถูกมากๆอย่างเงี้ย ถูกบ่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ถูกยาก เพราะพื้นเดิมอะคือดาวศุกร์เสื่อม อ้าว เลยไปยาวเลย การที่ดาวประจำตัวของท่านเข้าตำแหน่งเด่น โอ้ ความเพียร ความคึกคัก ดาวตรงนี้มันคือดาวพลังงาน อังคารคือ power นะคะ power ของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อของท่านจะขยันทำนู่นทำนี่ ดาวอังคารคือมือ ท่านจะทำนู่นทำนี่ แล้วก็คำว่าความเพียร บางคนไม่ใช่เอามือทำ เอาหัวสมองทำ ขั้นท่านก็จะมีแรง ในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อสร้างความสุขสำเร็จกับชีวิต เป้าหมายของท่านตอนนี้คือการทำยังไงตัวเองให้เจริญเติบโตค่ะ ซึ่ง นานๆดาวจะเข้ามาในมุมนี้ อยู่ในที่ดีๆ ท่านกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ หรือทำที่ผ่านมาทำแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จทำแล้วมันไม่ลุล่วงทำแล้วมันยังไม่เห็นผลตอนนี้มันเห็นผลแล้วค่ะ เห็นผลแล้ว นะคะแต่ผลของมันก็ขึ้นอยู่กับวันเกิดของแต่ละบุคคลด้วยคนเกิดวันอาทิตย์โอ้อำนาจวาสนามาเต็มๆนะคะวิถีชีวิตเจริญเติบโตการเงินการทองหลังมาเทมาอู้ รู้สึกตอนนี้ คึกคักมากไม่ว่าท่านจะเป็นใครคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์เนี่ยค่ะโอ้โหแบบ ห้าวหาญยิ่งนัก <laughs> ห้าวหาญยิ่งนักในการที่ จะนำพาตัวเองอะ ให้เกิด บางคนเกิดโชคบางคนเกิดโอกาสบางคน พื้นดวงของแต่ละบุคคลไปเล็งเรื่องอะไรบางคนเรื่องเงินก็จะได้เงินมากโอ้ขยันขันแข็งคึกคักคึกคืนนะคะในการทำเงินเลยและโดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยดาวงานน่ะดาวภารกิจหน้าที่เข้าบ้านตนเองดังนั้น รอรับอะไรอยู่ก็คงจะได้ยิ่งถ้าดวงดีๆก็จะได้มากคนเกิดวันอังคารท่านกำลังเพียรพยายามที่จะส่งตัวเองให้เจริญเติบโตเรื่องอะไรล่ะ เรื่องอะไรล่ะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของบุคคลแล้วล่ะ ท่านจะรู้สึกตัวเองมีพลังวังชา รู้สึกว่าชีวิตมันโอ้โหมันหลั่นล้ามันแฮปปี้นะคะ หรือเห็นช่องทางบางสิ่งบางอย่างในการสร้างความสุขความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเองคนเกิดวันพุธกลางวันแก้ปัญหา หนึ่งคนที่ ไม่มีปัญหาระวังมีปัญหาคนที่มีปัญหาอยู่แล้วก็อาจจะแก้ปัญหาแล้วลุล่วงบางคนดวงดีๆ นะคะแก้ปัญหาสมมุติเป็นหนี้เป็นสิน อาจจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้สมมุติสมมุติสมมุตินะคะบางคนมีปัญหาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อาจจะเป็นปัญญาได้ถ้าดาวพฤหัสบดีในดวงท่านเด่น แต่ก็อยู่ในข่ายแก้ปัญหานั่นแหละ นะคะคนเกิด หรือมีปัญหาให้แก้คนเกิดวันพฤหัสบดีเรื่องงาน ท่านจะคึกคักคึกคืนอ่าเรื่องงานเนี่ยโอ้แบบ ชีวิตโอ้โหมัน เจริญเติบโต นะคะเจริญเติบโตเต็มที่โอ้ถ้าใครจะสร้างงานสองงานสามหรืองานที่ทำอยู่ณปัจจุบันก่อนหน้านั้นมันเฉาๆหรือบางคนได้งานใหม่ ในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานนะคะเด็กนักเรียนก็ขยันขันแข็งเรียนพ่อบ้านแม่บ้านก็อาจขยันขันแข็งดูแลบ้านช่องห้องหอดูแลจัดการบริหารลูกผัวเมียอย่างเงี้ยเป็นต้นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะคนในวัยทำงานก็จะคึกคักคึกคืนทำงานรู้สึกมีพลังวังชาที่ผ่านมาเช้าๆโอ้โหหดเหาหดหดอยากจะลาออกจากงานสามวันวันละสามสี่รอบรู้สึกว่าจะจะอยากจะไปสมัครงานใหม่บางคนโชคดีก็คือได้งานใหม่คนเกิดวันศุกร์เรื่องเงินนะคะเรื่องเงินเดินหน้าละ ก็ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หรือถ้าบอกว่าเงินมันมาจากไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งในดวงส่วนบุคคลคนเกิดวันเสาร์ความเจริญเติบโตนะคะความเจริญเติบโตวาสนาบารมีเครดิตบางส่วนนะคะคนเกิดวันพุธราหูในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นทางทรัพย์สินหรือทางสภาวะทางใจ อ่าบางคนมีทรัพย์สินละพื้นดวงบางคนมีทรัพย์สินละแต่ว่าจิตใจหดหู่ห่อเหี่ยวก่อนหน้านั้นบางคน ยังไม่มีบ้านไม่มีรถอาจจะมีบ้านมีรถอย่างเงี้ยซื้อทรัพย์ซื้อสินจะไม่ว่าจะผ่อนหรือสดนะหรือมีคนให้อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราได้รับทรัพย์ มันน่าจะลุล่วง มันน่าจะเบาสบาย ปัญหา ดาวอังคารไปจรชนดาวเสาร์ เข็นครกขึ้นภูเขาหน่อยๆ การได้อะไรมา มันก็ไม่ได้ลุล่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพื้นดวงของท่านก็จะบอกเข้าใจไหมคะพื้นดวงของท่านก็จะบอกว่า ได้จริงหรือได้ไม่จริงแต่ปัญหาของดาวจรณปัจจุบันซึ่งดาวโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงรายบุคคลนะคะก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับใคร อังคารกับเสาร์ท่านชนกัน มันคือลักษณะเข็นครกขึ้นภูเขามันจะมีความเหนื่อยยากหน่อย นะคะมันจะมีความเหนื่อยยากหน่อย คนเกิดวันอาทิตย์อ่ะ คึกคักคึกคืนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงงานไหมอำนาจวาสนาบารมีตำแหน่งงานสมมติตำแหน่งงานขึ้นเราก็ทำหน้าที่เหนื่อยมากขึ้น อาจจะเพลีย คนเกิดวันจันทร์ โอ้คึกคักคึกเคิมได้การเงินการทองหลั่งมาเทมา บางคนความสุขอาจจะหาย คนเกิดวันอังคาร การดิ้นรนต่อสู้ครั้งนี้เพื่ออำนาจวาสนาบางส่วน ถ้าคนโชคร้ายก็อาจจะโดนกดขี่ข่มเหงบางสิ่ง คนเกิดวันพุธกลางวันก็ ดูแลสุขภาพตนเองด้วยคนเกิดวันพฤหัสบดี อาจจะต้อง แลกด้วยบางสิ่งบางอย่าง หรือ งานที่ทำให้เราคึกคักคึกคืนนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของงานแก้ปัญหาก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ คนเกิดวันศุกร์ มันจะต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย เงินทองทรัพย์สินสมบัติ อาจจะต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย คนเกิดวันเสาร์ อาจจะแลกด้วยการที่ผิดข้องหมองใจกับคนใกล้ตัว คนเกิดวันพุธราหูการได้ทรัพย์สมบัติ อาจจะต้อง แลกกับชื่อเสียงบารมีหรือถ้าอยากได้ ต้องยอมคนอื่น อย่างนี้เป็นต้น นะคะส่วนการโคจรของดาวอื่นๆนะคะถามว่าดาวประจำตัวของท่านดาวเดียวอ่ะก็ส่งเสริมให้ท่านคึกคักคึกคืนแล้วล่ะนะคะแล้วก็ดาว ซึ่งอยู่ตรงนี้ ท่านก็อยู่ในมุมดี ใครอยากจะประสบผลสำเร็จเรื่องอะไรที่ผ่านมายังไม่ได้ตอนนี้สำหรับคนดวงดีก็บวกแล้วก็คือโอกาสได้แล้วแล้วชีวิตของท่านก็จะเจริญเติบโตสำหรับคนดวงขาบวกนะคะส่วนขาลบ ดวงพื้นดวงส่วนตัวอาจจะมีมุมที่นู่นนี่นั่น ก็เหมือนที่บอกว่าเสาเล็งอังคารก็อาจจะต้องเข็นครกขึ้นภูเขาหน่อยๆ